อันนี้เป็นวิดีโอ ครั้งแรกของการกินหม่าล่า <laughs> ผ่านแล้วครึ่งทาง กับน้ำเปล่า สองขวดแล้วเนี่ย สิบแถมหนึ่งแต่ซื้อมาสิบไม้เนาะ มีปลาหมึกสองไม้ แล้วก็ พวก ส่วนใหญ่ก็เป็นเบคอนพันเห็ดเข็มทอง ปลาหมึกตัวใหญ่ มาละยี่สิบแต่ซื้อมาสองไม้ อันนี้กินหนวดไปละ เผ็ดแบบ มันเผ็ดมาก ตอนเขาถามบอกเอาเผ็ดไหม บอกเอาเผ็ด คือรู้ว่าพริกนี้มันเผ็ดแล้ว แล้วก็ ก็เลยบอกเขาว่าเอา เอาแบบน้อยเลยอะ ตอนแรกเขาเอาปานกลาง แล้วบอกเอาไม่ปานกลางค่ะ เอาน้อยเลย อีกคนก่อนหน้าแต่แม่งผู้ชายบอกเอาเผ็ดๆเลย มันกินไม่ได้ไงวะ เปล่านะมันมันไม่ร้อนนะ ไม่รู้เปล่าไหม <laughs> มันเผ็ด คือเราไม่กินเผ็ด อืม มันขออ่ะ ขมมาก มันเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยมากอะแต่จำไม่ได้ว่าแต่ กิน กลิ่นแบบนั้นที่ไหน It's very spicy. ว้าว อ่า สิบเอ็ดไม้ เหลือห้าไม้ อ่านวิดีโออยู่นี่คือนั่งกินมาเกือบชั่วโมงแล้ว เผ็ดสัส อร่อย เอ้ย เผ็ดจริงๆอะเนี่ย นั่งแบบบ้วนน้ำลายทิ้งหลายรอบ กินไปคายน้ำลายทิ้งไปอะ อืม อืม อ้าวยามี อืม